จะเดินขึ้นดอยขุนตาลให้ได้เก็บทั้งน้ำตก แล้วก็ยอดของยอซีในฉบับแบบ 2 วัน 1 คืน มีแค่วิธีนี้วิธีเดียว ถ้าเราจะเดินทางมาที่สถานีรถไฟขุนตาล ลองเช็ครอบดูให้ดีนะ เวลาที่เหมาะสมที่สุดไม่เกิน 9 โมงของวัน เพราะว่าเราจะเสียเวลาเดินจากสถานีรถไฟไปที่ทำการอุทยานดอยขุนตาล เรทค่าเข้าอุทยานก็เป็นตามปกติ ผมขึ้นให้คุณพอสดูได้เลย เราจะไปกันต่อครับไปที่จุดสตาร์ทกัน ซึ่งห่างจากตรงนี้ประมาณ 1.6 กิโลเมตร แน่นอนว่าสำหรับคนที่เอารถยนต์มาเอามาจอดตรงที่จุดเริ่มสตาร์ทได้เลยนะไอ้ตรงที่เป็นลานจอดอยู่หน้าห้องน้ำนั่นแหละ ทีนี้แผนที่ของดอยขุนตาลเส้นทางศึกษาธรรมชาติเป็นงี้ครับ ผมขึ้นให้ดูนะ จุดแรกย1นะครับห่างจากจุดสตาร์ทแค่ 150 เมตรเอง เป็นคล้ายๆกับลานกางเต็นท์สำรอง ส่วนย2ห่างจากย1 1.4 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง เดินไม่ยาก มันมีชันก็จริง แต่ว่ามีบันไดแล้วก็ทางเรียบถึงลานสนที่ย2เนี่ยไม่เกินเที่ยง หลังจากนั้นใครที่จะไปน้ำตกตาดเหมยแค่ 1.5 กิโลเมตรห่างจากย2แต่ทางชันมากนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ลงเวลาว่าควรใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะเรามีเวลาทั้งบ่ายนะครับ แล้วแต่คน หลังจากที่เราไปน้ำตกกันแล้ว พอช่วงเย็นเราก็จะกลับมาถึงที่ย2กัน ตรงนี้นอนพักเอาแรง 1 คืน พรุ่งนี้เช้ามืดไม่เกินตี 4เราขึ้นไปย4เพื่อชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ เริ่มเดินตั้งแต่ย2จนถึงย4เนี่ยไม่ควรใช้เวลาเกิน 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเราออกไม่เกินตี 4เราจะไปทันพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ6โมงพอดี ส่วนตัวพวกผมไปมาแล้ว แห้ว ฟ้าไม่เปิด
หมอกเหรอ
ก็ต้องหมอกครับ เวลาเนี้ยเป็นอย่างนี้หลายทริปหลายทริปจัด ส่วนขากลับเราก็กลับทางเดิมนะครับ กลับมาเก็บเต็นท์ที่ย2แล้วก็เดินลงไปได้เลยนะครับ สบายๆเดินง่ายอ๋อผมลืมบอกไปไฟฉายจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าเราออกตั้งแต่เช้ามืด ผมคิดว่าแค่แสงแฟลชจากโทรศัพท์ ไม่อาจจะพอที่จะส่องทางในป่ายามมืดได้นะครับ ส่งทิ้งท้ายกันหน่อยที่นี่มดเยอะมากนะครับ ขนาดว่ากินอาหารแล้วก็เก็บเศษอาหารเรียบร้อยดีแล้ว ก็ยังเจอมดเลยนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยเขาไม่ให้ประกอบอาหารนะครับ แต่มาม่าครับก็อนุโลมให้อยู่ ใครที่อยากจะซื้อมาม่าครับเป็นเสบียงนะครับ สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าสวัสดิการ ซึ่งก็จะอยู่ตรงระหว่างทางและตรงจุดสตาร์ทนะครับ ในส่วนของใครที่ไม่ได้ตุนเสบียงขึ้นไปหวังที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยว มีน้ำวงน้ำหวานก่อนจะขึ้นย2นะครับ ร้านเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ไปวันธรรมดาแห้วแบบผมแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือสูตร 2 วัน 1 คืนแบบเก็บครบหมดนะครับ ทั้งน้ำตกแล้วก็ยอดยอซีใครที่มีทริคดีๆ หรืออาจจะมีวิธีอื่นก็ได้ มาแชร์กันหน่อยนะครับ จะได้ฝากถึงนักเดินทางไปด้วยกันกับดอยขุนตาล เป็นยังไงบ้างครับขุนตาลเหมาะสำหรับมือใหม่หรือเปล่า
หนีไป หนีไปไกลๆ